ขอเจริญพรสวัสดีปีใหม่กับญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน วันนี้ จะได้นำเอาธรรมะ ซึ่งเป็นหลักในการที่เราจะต้องนำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดความสุขในสังคม ทุกคนปรารถนาความสุขไม่ต้องการความทุกข์ แต่ว่าสุขทุกข์นั้นมันเป็นผลที่เกิดขึ้นมาจากเหตุถ้าเราสร้างเหตุไว้ดี ผลก็จะเป็นความสุข แต่ถ้าเราสร้างเหตุไว้ในอดีตไม่ดี ผลนั้นก็จะเป็นความทุกข์ ดังนั้นประชาชนเราที่อยู่ทุกวันนี้ที่อยู่กันได้เนี่ย เพราะเราช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สำหรับธรรมะที่จะได้นำมา อธิบายให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจสั้นๆว่าการที่เราจะอยู่กันในสังคมเนี้ย ในประเทศของเราหรือประเทศไหนก็ตาม ต่างต้องยึดถือเอาหลักธรรมที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธะ ได้ทรงแสดงไว้ เรียกว่าสังคหวัตถุแปลว่า ธรรมะที่จะสำหรับสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ทรงแสดงไว้มีสี่อย่าง สี่อย่างนั้นข้อที่หนึ่งคือทานหรือทานะ ภาษาบาลีอ่านว่าทานะ แปลว่าการให้ การให้นั้น มีอยู่สองอย่าง คือให้โดยเจาะจงเรียกว่าปาติบุคลิกทาน แปลว่าให้เจาะจง เช่นพ่อแม่ให้ทรัพย์สมบัติ ให้ที่อยู่อาศัย ให้ เงินทองกับลูก อย่างนี้เรียกว่า เจาะจงผู้รับ หรือนายจ้างรางวัลให้กับลูกจ้าง หรือครูอาจารย์ให้กับศิษย์อย่างนี้เรียกว่าเป็นการให้โดยเจาะจงเรียกว่าปาติบุคลิกทาน แต่ว่าทานอีกอย่างหนึ่งเรียกว่า สาธารณทานแปลว่าทานที่ ทั่วไปไม่เจาะจงผู้รับ เช่นบริจาคให้ทุนนักเรียนบ้าง หรือสร้างสาธารณสถานโรงพยาบาลบ้าง สร้างถนนหนทางบ้างขุดบ่อน้ำขุดสระน้ำ สร้างสถานีอนามัยอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าเป็นสาธารณทาน ก็คือว่าเป็นทานที่ไม่เจาะจงผู้รับ ทานนั้นมีประโยชน์ก็คือว่าทำให้ เกิดมิตรไมตรีเป็นเครื่องผูกไมตรีไว้ได้ เพราะว่าผู้ให้นั้นไม่มีใครเกลียดผู้ให้ มีแต่รักมีแต่เมตตา ดังพุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าททังมิตตานิคันตติ แปลว่าผู้ให้ย่อมผูกไมตรี ย่อมผูกมิตรไมตรีไว้ได้ ดังนั้นผู้ให้นั้นเป็นเสน่ห์ มีเสน่ห์มหานิยมในตัวคนก็จะชื่นชม ผู้ให้ ทัทมาโนปิโยโหติแปลว่าผู้ให้เป็นที่รักของผู้ขอ ข้อที่สองคือปิยวาจาหมายถึงว่าเจรจาคำพูดที่อ่อนหวานทุกคนอยากจะฟังคำพูดที่อ่อนหวานไม่มีใครอยากจะฟังคำพูดที่หยาบคายกระด้างหรือเป็นคำที่ไม่สุภาพการเปล่งวาจาที่สุภาพเรียกว่าปิยวาจาปิยวาจานั้นทำให้เกิดความรัก แต่ว่าจะเป็นปิยวาจาหรือไม่นั้นอยู่ที่จิตใจ ถ้าจิตใจเต็มไปด้วยเมตตากรุณาในคู่สนทนา ที่เปล่งออกไปนั้นก็เรียกว่าเป็นปิยวาจา แต่ถ้าหากว่าในจิตใจนั้นไม่มีอคติ ไม่ได้เจรจาด้วยน้ำใสใจจริง คำพูดนั้นก็ไม่จัดว่าเป็นปิยวาจา แต่ว่าวาจาเป็นที่รักฟังแล้วรู้สึกจับใจเช่นพ่อแม่บางทีพูดกับลูก ด้วยคำหยาบบ้างอะไรบ้าง ถามว่าเป็นคำหยาบไหมไม่หยาบเพราะจิตใจนั้นไม่หยาบ มาจากจิตใจพ่อแม่นั้นเต็มด้วยความรักความเอ็นดูลูกบางทีก็พูดไปอย่างนั้นเองด้วยอารมณ์ชั่วครู่ นี่ปิยวาจา เจรจาคำพูดที่อ่อนหวานฟังแล้วชื่นใจ นี่ต้องมีในสังคมข้อที่สามคืออัตถจริยา ก็หมายถึงว่าประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้อื่น คือหมายถึงว่าทำตนนั้นให้เป็นประโยชน์ การทำตนให้เป็นประโยชน์นั้นมีสองอย่าง หนึ่งวยาวัจจะแปลว่าขนขวายช่วยเหลือในกิจการของผู้อื่นให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เช่นใครเขาจะทำอะไรมีธุระมีการงาน ที่เขาจะต้องพึ่งพาอาศัยโดยจะออกปากหรือไม่ก็ตามแต่เราเป็นผู้ที่มีจิตอาสา มีน้ำใจไปช่วยเหลือเขา ไปช่วยเหลือให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเรียกว่าวยาวัจจะ แปลว่าขนขวาย นะช่วยเหลือในกิจการที่เป็นกุศลเป็นประโยชน์ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ธรรมสมาทัปนา ธรรมสมาทัปนาหมายถึงว่าการชักชวนคนให้ทำความดี เช่นชักชวนให้บริจาคทาน ชักชวนคนให้มาสมาทานรักษาศีล ชวนชักมาบุคคลทั่วๆไปให้เจริญภาวนา เรียกว่าชวนให้ทำความดีชักชวนให้ทำความดีเนี่ยแปลว่าเป็นบุญกุศลเรียกว่าอัตถจริยากับประพฤติตนนั้นให้เป็นประโยชน์ โดยการชักชวนผู้อื่นให้ทำความดีเรียกว่าธรรมสมาทปนา และข้อที่สี่คือสมานัตตาความวางตนเสมอไม่ถือตัว จะเป็นผู้ใหญ่ก็ปรับตัวได้กับเข้ากับผู้น้อยหรือเป็นผู้น้อยก็ปรับตัว ได้กับผู้ใหญ่ เรียกว่าไม่น่าเกลียด รู้จักที่ต่ำที่สูงดีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน วางตนให้พอเหมาะกับภาวะและฐานะ ภาวะนี่หมายถึงว่าความเป็นอะไร ฐานะนั้นหมายถึงว่าหน้าที่ เป็นอะไรมีหน้าที่อะไรก็วางตนให้เหมาะสมกับภาวะและฐานะนั้นๆเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ความเป็นพ่อเป็นแม่ก็มีฐานะว่าต้องดูแลอบรมสั่งสอนลูกอย่างนี้เป็นต้น นี่คือ สมานัตตาคุณธรรมสี่อย่างนี้ ตั้งแต่ทานคือการให้การแบ่งปัน ปิยวาจาเจรจาคำพูดที่อ่อนหวานอัตถจริยาประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น สมานัตตาก็แปลว่าการวางตนให้พอเหมาะเมื่อผู้ใดเอาไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็จะเกิดความรักความเมตตาเรียกว่าเป็นเสน่ห์มหานิยมไปในตัว ใครๆก็จะรักใคร่นับถือด้วยความจริงใจ เราก็ปรารถนาความสุขด้วยกันทั้งนั้นเราอยากจะโชคดี ว่าปีใหม่นั้นเราทุกคนอยากจะมีโชคดี แต่เราก็ต้องสร้างความดีในปัจจุบันเพื่ออนาคตข้างหน้านั้นเราก็หวังได้ว่าเราจะมีความสุข แต่ถ้าในอดีตเราไม่ได้สร้างคุณงามความดีไว้ในปัจจุบันนี้เราจะมาหวังความสุขความเจริญเนี่ยบางทีก็ไม่สมหวังเพราะฉะนั้นสมหวังเป็นบางท่านบางท่านไม่สมหวัง แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ว่าความดีความชั่วนั้นที่ทำไปแล้วนั้นจะต้องส่งผลให้เราแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว เพราะนั้นเพื่อความไม่ประมาทในชีวิตของเรานั้นก็สั้นลงทุกวันทุกวัน ใกล้เข้าไปทุกทีนะเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างคุณงามความดีตามหลักที่พระพุทธองค์ได้ทรงสอนไว้ ในโอกาสปีใหม่นี้ อาตมาภาพ ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัย ก็คือพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะและพระสังฆรัตนะ และด้วยอำนาจแห่ง หลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นพระประจำวัดสุทัศน์เทพวราราม ก็คือหลวงพ่อพระศรีสักยมุนีสถิตอยู่ในพระวิหารหลวงหลวงพ่อพระตรีโลกเชษฐ์สถิตอยู่ในพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวราราม และหลวงพ่อเศรษฐมุนีที่สถิตอยู่ในศาลาการประเรียน ขออานุภาพดังกล่าวและขออานุภาพแห่งเทวาอารักษ์ ผู้มี ศักดิ์สูง ขอช่วยดลบันดาลปกปักรักษาคุ้มครองท่านทั้งหลาย ให้เป็นผู้ปราศจาก ทุกโศกโรคภัย ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบ ขอสิ่งที่พึงประสงค์นั้นจงสำเร็จ และขอท่านทั้งหลายจงเจริญด้วย อายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติ ให้เจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขภายใต้ร่มเงาแห่งพุทธศาสนา ตลอดปี 2560 เทอญ